ตัวโตจะมาลา เราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกเลยนะตัวเล็ก
ใช้หนึ่งสมองคิดนะคะ ใช้ใจเป็นตัวตรอง ให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์
เบื่อมากเวลามีเซ็กกับแฟน
อะไรที่อยู่ซ้ำๆซากๆพอไม่ perfect อย่างที่ตัวเองต้องการอย่างที่ใจตัวเองต้องการเนี่ยก็เลยรู้สึกเซ็ง
นอกจากเธอและฉัน ก็ยังมีเขา มีคนโน้นคนนี้ อีกสารพัดเรื่องราว ผู้ชายผู้หญิงสมัยใหม่โอ้ช่างหลากหลายไม่กล้าเดา ไม่เห็นจะแปลกที่ใครเหมือนเรา
เราสองคนมาตามนัดอีกแล้วนะครับกับรายการชูรักชูรสครับผม
หรือไม่เหมือน
โน้ตครับโน้ตคิดไหมครับว่าความรักเนี่ยเป็นเรื่องมหัศจรรย์
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าความรักเนี่ยนะคะมีพลังมากๆเลย สามารถทำอะไรก็ได้ทำให้เรามีความสุขสุดๆก็ได้ค่ะ หรือจะทำให้เราทุกข์สุดๆก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
โอ้โหถ้าเกิดมันมีอิทธิพลมากขนาดนี้นะครับสำคัญคืออะไรเราต้องรักให้เป็นนั่นเองนะครับอย่าเพิ่งเข็ดอย่าเพิ่งเซ็งอย่าเพิ่งหมดศรัทธาในความรัก
แต่ถ้าความรักของใครหรือว่าคู่ไหนเริ่มลดระดับความสุขลงแล้วเนี่ยนะคะ ก็ต้องรีบมาเติมรักปรุงรสกันกับทุกๆช่วงของชูรักชูรสกันค่ะ
โอ้ตอนนี้บรรยากาศสดชื่นสดใสมากเลยนะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงเสียงกรี๊ดกราดของน้องๆไพเราะดุจดังเสียงนกร้องเลยทีเดียวนะฮะวันนี้เราพาคุณผู้ชมทางบ้านนะครับมาปฏิบัติการภารกิจรักที่โรงเรียนสตรีวิทย์
เราจะมาเจาะลึกก้นบึ้งถึงหัวใจน้องๆกันค่ะว่าเขามีมุมมองเกี่ยวกับความรักยังไงกันบ้าง
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปปฏิบัติการรักกันเลยค่ะ
ไปเลย ในช่วงโฮมรูมของเรานะฮะเราก็จะพาคุณผู้ชมทางบ้านนะครับทุกคนมาปฏิบัติการรัก Love Mission กับน้องๆแสนสวยของเราโรงเรียนเลยครับ
อืม แต่จะมีน้องๆวัยรุ่นวัยใสมาร่วมปฏิบัติการรักกับเราแล้วนะคะ เราก็ยังมีผู้เชี่ยวชาญรุ่นใหญ่ค่ะ ท่านแรกค่ะ คุณหมอพันศักดิ์สุกะฤกษ์ค่ะ อีกหนึ่งท่านนะคะอาจารย์นีรยากิติโสพลค่ะ โจทย์แรกในวันนี้ค่ะ จะให้น้องๆทั้งสองกลุ่มเนี่ยนะคะ ช่วยกันถอดรหัสนะคะ นั่นก็คือ รักแรกหรือรักสุดท้ายรักไหนเนี่ยโดนใจน้องๆมากกว่ากันค่ะ
อืม เอาเลยครับตอนนี้เราจะให้ตัวแทนของแต่ละทีมเนี่ยขึ้นมาจับแผ่นป้ายกันเลยดีกว่านะครับ
และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่น้องๆทีมยิ้มสิ และทีม Unlovable จะมาลุ้นโจทย์รักให้กับตัวเองแล้วล่ะครับ โอ้โห ปรากฏว่าทีมยิ้มสิได้รักแรก ส่วนรักสุดท้ายก็ตกเป็นของทีม Unlovable เมื่อรู้โจทย์รักของตัวเองแล้วก็ต้องมารวมพลังระดมกึ๋นกันเลย ส่วนจะรักแรกหรือรักสุดท้ายใครจะเด็ดกว่ากันดูจากพิธีกรคู่หูดูโอของเราได้ครับ
ต้องขอบอกนะว่าทำการบ้านมาดีมากครับ นี่ตัวเอกมานี่เลย
มาให้อาจารย์ใหญ่ตัวหน่อยดินี่ครับดูการบ้านที่เราเตรียมมาเลย <laughs> นี่ครับ เตรียมตัวมาอย่างดีครับรับประกันได้วันนี้ทีมอัลเลเบิลของผมนะครับโอ้โหไม่มีทางแพ้หรอก
ไม่มีทางแพ้หรอก
ค่ะยังไงทีมยิ้มสีเนี่ยก็ไม่แพ้ใครอยู่แล้วค่ะ
รักแรกดีกว่าอย่างไรมาดูทีมยิ้มสิเขานำเสนอกันก่อนครับ
ตัวเล็ก หืม วันนี้ ตัวโตจะมาลา เราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกเลยนะตัวเล็ก
ตัวโต
ในที่สุดเราก็เจอกันแล้ว เย้
รักแรกนะคะรักแรกก็คือ รักที่มีอาจลืมนะคะเป็นรักที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะ
แม้เราจะไม่ได้รักกับคนคนนั้นแต่ว่า เราก็จะไม่วันลืมคนคนนั้นเหมือนกันค่ะ
แล้วก็จะเป็นประสบการณ์นะคะให้กับการในการรักครั้งต่อไปค่ะแต่ว่าพวกเราก็มีอะไรทิ้งท้ายไว้ให้ค่ะ รักแรกมันแยกยาก
รักมากมันยากแยก
รักเธอเป็นคนแรก
ถ้าให้แยกก็คงยาก
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เรามาลองดูฝีมือ acting ของทีมที่สองกันดีกว่านะครับขอเสียงปรบมือให้กับ Unlovable
เอส ดับเบิลยู Picture ขอนำเสนอ ภาพยนตร์เรื่อง รักแรกของหัวใจรักสุดท้ายไม่อาจลืม
คนอะไรเหรอหล่ออุ๊ยน่ารักจังเลย คนนี้แหละคนที่ฉันใฝ่ฝันอุ๊ย เขาเดินมาอีกแล้วอ่ะ
กี้คะ
ทำไมมันไม่ไม่บอกแพรเลย
<laughs> แจนจะมัวแต่เศร้าทำไม ผู้ชายมันก็เท่านั้นแหละ เขาไม่รักแจนอ่ะ คนที่รักแจนอ่ะอยู่ตรงนี้ทั้งคน ไม่คงมีชีวิตต่ออยู่ได้อีกไม่นานแล้ว ไม่จะไปรอแจน ที่ทาง ช้าง
รักสุดท้ายแม้ตายก็ไม่เศร้า
รักสุดท้ายรักเราดีเสมอ
รักสุดท้ายรักเรารักแต่เธอ
รักสุดท้ายรักที่เจอเธอคนเดียว
และก็มาต่อด้วยมุมมองรักของน้องๆกองเชียร์กันบ้าง ว่าจะชอบรักแรกหรือรักสุดท้าย
รักสุดท้ายค่ะรักสุดท้ายเมื่อกี้เห็นอังสุมาลินกับโกโบริแล้ว เป็นไงคะ คิดว่าจะเจอรักสุดท้ายไหม
ก็คงเจอค่ะ แต่เพื่อนบอกว่าให้เลิกรักแรกด้วย
หนูชอบรักแรก รักแรกของใครบางคนอาจจะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รักแรกมันจะเป็นอะไรที่ทำให้เราจดจำได้ แต่ว่ารักครั้งสุดท้ายส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่มีค่ะ
เอาละครับเห็นความคิดเห็นของน้องๆกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้มาลองฟังความคิดเห็นจาก Love Tutor ของเราดีกว่านะครับ
ในความคิดเห็นของครูเองนะคะว่า จะรักแรกหรือรักสุดท้ายเนี่ยมันต้องขึ้นจาก พื้นฐานของรักนั้นว่ามันมาจากอะไรนะคะ ถ้ามาแบบฉับฉวยไม่จริงใจแฟชั่นหลงไหล เคลิบเคลิ้มหรือ puppy love ไปตามอารมณ์ ถึงจะเป็นรักแรกแล้วสุดท้ายมันก็ล่มสลายทั้งนั้นนะคะขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างใช้หนึ่งสมองคิดนะคะใช้ใจเป็นตัวตรองให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ และเราถึงจะตัดสินใจได้ว่านี่คือรักแท้ของเราหรือเปล่านะคะ
ทีนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นดีๆค่ะ จากคุณหมอของเราบ้างนะคะท่านนายแพทย์พันศักดิ์สุกะฤกษ์ค่ะ
รักแท้อาจจะเกิดจากรักแรกพบได้แต่ส่วนใหญ่แล้วรักแท้ไม่ใช่รักแรกพบเรามักจะเจอตอนที่วุฒิภาวะเราเนี่ยนะครับยังไม่เต็มที่และที่เจอนะมันอาจไม่ใช่รักก็ได้นะ มันอาจจะเป็นแค่ความพอใจความพึงใจแค่นั้นเองเพราะถ้าจะเจอความรักแล้วมันต้องพิสูจน์ก่อนว่ารักจริงหรือเปล่า ในความรักจริงนั้น เราจะเข้าใจกันเราจะช่วยเหลือกันเราจะนับถือกันและเราจะให้อภัยกัน ถ้าเกิดน้องๆอยากจะเจอรักแท้อยากจะเจอคนนั้นคนสุดท้ายในชีวิต คนนั้นน้องสามารถให้อภัยได้ในเรื่องที่เขาทำผิดพลาดถ้าเราให้อภัยใครไม่ได้เรายังไม่รักแท้หรอก เรายังหลงอยู่เรายังเห็นแก่ตัวอยู่ นะครับนั้นน้องจะต้องรู้ว่า สิ่งที่เราหาก็คือเราจะหาใครสักคนซึ่งมาอยู่เคียงคู่เรา และอยู่กันไปเป็นครอบครัวเดียวกันจนกระทั่งถึงวันที่จะต้องจากกันไปและคนที่เหลือก็ยังสามารถที่จะอยู่ได้อย่างมีความสุขพร้อมทั้งคิดถึงคนที่จากไปอย่างมีความสุขนั่นคือสิ่งที่เราอยากจะได้ คู่ของเราเนี่ย บางทีมีหลายคนในชีวิตหนึ่ง บางคนก็เป็นคู่บุญคู่วาสนา บางคนก็เป็นคู่กรรม มองให้ดีถ้าอยู่กับคนไหนอยู่แล้วชีวิตตกต่ำนั่นไม่ใช่คู่ของคุณหรอก เพราะถ้าเกิดคู่ของคุณคนนั้นมาแล้วคุณเป็นคู่เขาจริงคุณจะพยายามเข้าใจกันพยายามไม่ให้ความทุกข์ซึ่งกันและกันและเมื่อนั้นแหละรักแท้ก็จะมาแล้วเราก็จะเจอเป็นรักสุดท้ายซึ่งจะไม่พรากจากไป
เอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับ Love Tutor ของเราทั้งสองท่านด้วยนะครับ
แล้วค่ะ นะแล้ววันนี้นะคะขาดไม่ได้เลยค่ะกับน้องๆที่มาร่วมปฏิบัติการรักกับเรานะคะที่นี่สตรีวิทยาขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
รักแรกหรือรักสุดท้ายเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือรักแท้นั่นเองใช้เวลาตามหามันนะครับเอาล่ะตอนนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนช่วงหน้ากลับมาติวรักกันอย่างเต็มร้อยเลยนะครับกับรายการชูรักชูรส
ค่ะ สักครู่เดียวค่ะ
การที่ลูกเป็นแบบนี้เนี่ยไม่มีครอบครัวไหนหรอก happy
ค่ะ
นะครับแต่ว่าการที่ไม่ happy ในวันนี้ไม่ได้หมายความว่าในวันหน้าพ่อแม่จะ happy ไม่ได้
กลับเข้าสู่ช่วงติวรักเต็มร้อยค่ะกับการเคลียร์ทุกๆปัญหาคาใจเรื่องของความรักนะคะ
ครับ แน่นอนเลยครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะผมได้ไปเช็คมาที่ตู้ไปรษณีย์ของเรานะครับมีจดหมายเข้ามาเยอะมากนะครับ
อืม
หนึ่งฉบับน่าสนใจมากฮะเดี๋ยวต้องให้คุณหมอแดนช่วยเคลียร์กันด้วยนะครับ ผมอายุ ยี่สิบห้า นะครับตอนนี้แฟนอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับอยู่ด้วยกันมา สาม ปีแล้วตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยไม่เคยทะเลาะไม่เคยมีปัญหากันเลยนะครับเพราะว่าเราทั้งคู่เนี่ยต่างเป็นคนที่ใจเย็นและมีเหตุผลเข้ากันได้ทุกอย่างดีหมด แต่เรื่องที่เป็นปัญหาคือผมกลับรู้สึกเบื่อมากเวลามีเซ็กกับแฟนความรู้สึกนี้เกิดขึ้นเมื่อต้นปีผมยังหาสาเหตุไม่ได้เลยครับจะบอกเธอก็กลัวเธอจะเสียใจเพราะเธอรู้สึกชื่นชอบและมีความสุขในเรื่องนี้เอามากมาก
อืม คุณหมอคะการที่ฝ่ายชายไม่มีความสุขในความ
ครับ
ครับ
รักแบบนี้ทั้งๆที่เรื่องอื่นยังเข้ากันได้ดี
ครับ
มีความรักให้กับกันเต็มที่แต่เรื่องบนเตียงเนี่ยอันนี้ไม่มีความสุขมันเกิดจากอะไรได้บ้างคะ
คือต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าบางทีเนี่ย
ครับ
เซ็กส์ดีแต่ว่าปัญหาครอบครัวปัญหาชีวิตเนี่ยไม่ดีมัน
ครับ
ค่ะ
ก็ไปส่งผลทำให้เซ็กส์ไม่ดีด้วยแต่นี้ถ้าเกิดว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวค่อนข้างดีอยู่แล้วนี่ก็ถือว่าโชคดีไปแล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าต้องอย่าลืมว่าบางทีเนี่ยเรื่องของเซ็กส์เนี่ยบางทีอยู่ด้วยกันมานานแต่เขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเขามีเซ็กส์กันมากน้อยขนาดไหนบางทีเนี่ยถ้ามีเซ็กส์กันค่อนข้างบ่อยๆนานๆเนี่ยมันก็มีความเบื่อเกิดขึ้นได้ผู้ชายผู้หญิงมีความแตกต่างกันอยู่แล้วในเรื่องของความต้องการทางเพศ
ครับ
อืม
ผู้หญิงอาจจะค่อนข้างเก็บตัวเรื่องพวกนี้หน่อยแต่ถามว่าก็เป็นเป็นมนุษย์คนหนึ่งก็ย่อมมีความรู้สึกเป็นธรรมดาส่วนผู้ชายอาจจะมากกว่า
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของความเบื่อไม่เบื่อเนี่ยคือถึงแม้ว่าจะมองว่าผู้ชายจะมีมากกว่าแต่อาจจะต้องวิเคราะห์ลงลึกลงไปกว่านี้อีกว่าจริงๆแล้วมันเรื่องจิตใจอย่างอื่นบ้างไหมเช่น
ครับ
มันไม่ใช่เบื่อเพราะว่าทางด้านร่างกายอย่างเดียวแต่ว่าจริงๆอาจจะเป็นคนที่อยากจะให้ชีวิตมีความตื่นเต้น นะครับอาจจะมีความสุขในด้านอื่นๆแล้วแต่ยังรู้สึกไม่ค่อยพอ
ค่ะ
ก็เลยอยากให้ทุกอย่างเนี่ยมัน perfect หมดเพราะฉะนั้นพออยากให้ทุกอย่าง perfect หมดแล้วอะไรที่อยู่ซ้ำๆซากๆพอไม่ perfect อย่างที่ตัวเองต้องการอย่างที่ใจตัวเองต้องการเนี่ยก็เลยรู้สึกเซ็งเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยใครที่มีปัญหาแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจ
อืม
ครับ
อย่าเพิ่งคิดว่าเอ้ยพอมีปัญหารู้สึกเบื่อเรื่องเซ็กส์แล้วเนี่ยฉันเปลี่ยนคนดีกว่านะครับนอกใจไปหาคนอื่นเปลี่ยนรสชาติใหม่ๆอันนี้อาจจะไม่ต้องถึงขนาดนั้นถ้าแก้ลึกๆในใจให้ได้
อืม ค่ะ
นะครับเราก็คิดว่าเรื่องที่จะให้มีความสุขทางเพศระหว่างสามีภรรยาหรือแฟนกันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ติวกันได้ใหม่
ค่ะ
เช่นโอเคอาจจะเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่บ้างนะครับ คุยกันดีๆนะครับว่าบางทีเราอาจจะทำแบบนี้มานานมีเซ็กส์แบบนี้ในรูปแบบเดิมๆมานานมันน่าเบื่อนะแต่ว่าก็ไม่แนะนำว่าต้องทำอะไรที่แปลกประหลาดมากนักเพราะบางคนเนี่ยอยากทำอะไรที่มันตื่นเต้น
ครับ
ค่ะ
นะครับเช่นสมมติว่าไปถ่ายคลิปวิดีโออย่างเงี้ยมันตื่นเต้นนะ
อืม
อืม
แต่อันนี้เกิดผลเสีย
แต่ก็ต้องเลือกรูปแบบ
แล้วไป
ระวัง
ที่
ใช่ไปทำในสถานที่ที่ไม่เหมาะสมอย่างเงี้ยอันนี้ก็คงไม่ดีนะครับจริงๆไอ้พวกนี้มันฝึกกันได้อยู่แล้ว
ปลอดภัย ค่ะ อืม
แต่ตอนนี้หนุ่มน้อยของเราบอกว่ากลัวว่าพูดกับเธอแล้วเธอจะรู้สึกเสียใจ เลยก็ถามว่าฝ่ายหญิงเนี่ย ถ้าเกิดจะให้พูดควรพูดกับเขายังไง
ครับ
ทำให้เขาไม่เสียใจ
อย่าไปพูดตอนที่มีเซ็กส์กันอยู่
ครับ
นะครับเพราะอีกฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกว่าเฮ้ยกำลังแบบอารมณ์กำลังไปนะแล้วพอพูดเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยมันมันหดหายไปหมดเลยแล้ว
อืม หมดเลย ครับ
ค่ะ
ก็จะเสีย self ถูกไหมครับ
อ่า
ต้องเลือกเวลาด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ตอนนี้อาจจะเสแสร้งไปสักนิดนึงว่าโอเคเราก็มีความสุขนะแล้วพอหลังจากกิจกรรมตรงนั้นผ่านไปวันอื่นๆอาจจะต้องลองมาคุยกันนิดนึงแล้วก็คุยกันด้วยน้ำเสียงที่ดีๆที่สำคัญคืออย่าตำหนิซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยรสนิยมพวกนี้เนี่ยผู้ชายชอบอย่างผู้หญิง
ครับ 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 อ่า
ค่ะ
ครับ
ชอบอย่างนึงเนี่ยเราจะไปบอกว่าสิ่งที่เขาชอบแล้วเราไม่ชอบเนี่ยสิ่งที่เขาชอบไม่ถูกต้องคือ
อืม
ค่ะ
การตำหนิกันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น
ครับ อย่าไปตำหนิเขา แล้วก็อาจจะเป็นการเริ่มจากการที่เริ่มอะไรเล็กๆน้อยๆก่อนก็ได้ เฮ้ย เดี๋ยววันนี้เราลองนี้ไหม
ค่ะ
เนี่ยมีชุดชั้นในสวยๆนะเพิ่งซื้อมาเซ็กซี่มากเลย
อ่า
ก็ได้รับฟังคำตอบกันไปแล้วนะคะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ละเลยไม่ได้เลย
ครับ ครับ
ครับ
ก็ต้องใส่ใจในทุกๆรายละเอียดที่จะทำให้ความรักของคุณมีความสุข
เอาละครับ คุณผู้ชมทางบ้านครับ ตอนนี้เรามารับสายหน้าไมค์กันเลยดีกว่านะครับ คุณเกตสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดีว่ามีลูกชายอะค่ะอายุสิบเก้าปีเขาจะมีพฤติกรรมสับสนทางเพศอยู่อะค่ะ
สวัสดีครับ ครับ ครับ
คือเราพยายามคุยกับลูกแล้วแต่ว่าเขาก็ยังมีพฤติกรรมแบบเดิมๆอยู่อะค่ะก็คือยังปรับกลับมาเป็นผู้ชายไม่ได้อะค่ะไม่ทราบว่าจะต้องทำยังไงอะคะ
ครับ คือตอนตอนนี้สิ่งที่คุณเกศเห็นคือลูกชายคือแต่งเป็นผู้หญิงไปแล้วเหรอครับหรือว่ามีพฤติกรรมกระตุ้งกระติ้งครับ
กระตุ้งกระติ้งแต่ว่ายังแต่งเป็นผู้ชายอยู่อะค่ะ
ครับ ทีนี้เคยเคยคุยกันสักกี่ครั้งแล้วครับกับประเด็นเหล่านี้ครับ
คุยกันสองสามครั้งแล้วอะค่ะ
สองสามครั้งครับคือตอนนี้เท่าเท่าที่หมอฟังคือสิบเก้านะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อายุสิบเก้าปีเนี่ยเปลี่ยนก็คงยาก
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ประเด็นก็คือว่า ถ้าเราพยายามฝืนที่จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ต้องมีปัญหาที่จะแตกหักตามมาเพราะเจอเยอะมากเลยว่าคุณพ่อคุณแม่พยายามเปลี่ยนลูกในถ้าลูกตอนนี้อายุสักประมาณสามขวบห้า
ครับ
ค่ะ
ขวบอย่างเงี้ยเราเริ่มเห็นอะไรที่แปลกๆอาจจะพยายามจะแก้ไขอาจจะพอได้
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าสิบเก้าเนี่ยมันหมายถึงว่า ปกติบุคลิกภาพของคนมันก็จะฟอร์มมาพอสิบแปด
ครับ
ปีจะเริ่มชัดขึ้น
ค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้ สิบเก้า แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีความคาดหวังว่าจะเปลี่ยนตรงนี้คงคงไม่ใช่เรื่องที่จะง่ายนะครับแต่นี่ต้องถามคุณเกศว่าการที่ลูกเป็นแบบนี้เนี่ยสิ่งที่คุณเกศกลัวจริงๆคืออะไรครับ
อืม
กลัว <chuckles> พอดีมีลูกชายคนเดียวอะค่ะก็อยากจะให้เขาเขาเป็นลูกชายของเราอะค่ะ
ครับ ครับ
แล้วเหมือนกับว่าพฤติกรรมที่เขาเริ่มกระตุ้งกระติ้งเนี่ยมันเพิ่งส่งสัญญาณมาไม่นานก็เลยคิดว่าน่าจะปรับเปลี่ยนเขาได้อะค่ะ
ครับ อืมสิ่งที่เราจะทำได้ในตอนนี้ก็คือว่า ทำอย่างไรให้เขาอยู่ในขอบเขตที่เหมาะสม
ครับ
นะครับเพราะว่าหมอเชื่อว่าเมื่อกี้ที่หมอถามว่าความกลัวของคุณเกศคืออะไรก็คือว่าคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่กลัวอันที่หนึ่งคือกลัวลูกไม่ได้รับการยอมรับ
ครับ
ค่ะ
จากคนในสังคมนะครับกลัวลูกจะต้องอยู่คนเดียวในอนาคตไม่มีครอบครัวกลัวลูกจะลำบากอะไรก็แล้วแต่ในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยการยอมรับในเพศที่สามตอนนี้ค่อนข้างเยอะมาก
ครับ ครับเยอะมาก
นะครับแล้วก็อยากจะฝากว่าถ้าเราจะเปลี่ยนจากการที่จะไปเปลี่ยนลูกนี่นะครับลองเปลี่ยนความคิดใหม่
ครับ
ค่ะ
ว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนลูกแต่เราประคับประคองลูกให้เขาเนี่ยอยู่ในลู่ทางที่เหมาะสมและเขาสามารถเป็นคนดีได้ในสังคมเขารับผิดชอบตัวเองได้
ครับ
เพราะว่าเราก็อย่าเปลี่ยนเขาเลยเราเปลี่ยนปรับเปลี่ยนความคิดเราดีกว่าแล้วก็ทำใจให้ยอมรับใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่
คุณพ่อมีปัญหาไหมครับกับการที่ลูกชายอาจจะสับสนทางเพศเนี่ยคุณเกศ
เขาก็ยังยอมรับไม่ได้อะค่ะ
ครับ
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 คือพ่อแม่บางคนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แสดงความรู้สึกของตัวเองต่อลูกแต่ออกมาเป็นลักษณะของการบังคับพยายามจะ
ค่ะ
ครับ
เปลี่ยนแปลงเลยแต่ถ้าเกิดคุยกันหมอคิดว่าจริงๆถ้าลูกเนี่ยออกไปทางกระตุ้งกระติ้งเป็นผู้หญิงเนี่ยคนที่จะคุยได้ดีกว่าน่าจะเป็นคุณแม่เพราะคุณ
ครับ ครับ
อืม
พ่อเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นลูกชายคาดหวังว่าจะต้องเป็นแมนเหมือนกับฉันแ
ฮะ
ค่ะ
ต่ทีนี้พอพอลูกออกเป็นอย่างนี้พ่อก็ไม่อยากคุย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคุณแม่อาจจะมีโอกาสคุยได้มากกว่านี่คุณแม่อาจจะต้องคุยว่าคุณพ่อคุณแม่รู้สึกอย่างไรท่านอาจจะรู้สึกผิดหวังซึ่งลูกต้องเข้าใจด้วยนะว่าการที่ลูกเป็นแบบนี้เนี่ยไม่มีครอบครัวไหนหรอก
อืม ค่ะ
happy
ค่ะ
นะครับแต่ว่าการที่ไม่
ครับ
happy ในวันนี้ไม่ได้หมายความว่าในวันหน้าพ่อแม่จะ happy ไม่ได้
ครับ
อืม
นะครับคือขึ้นอยู่กับลูกด้วยว่าลูกจะทำตัวอย่างไรเราปรับกันครึ่งทางดีไหมเช่นถ้าลูกอยากให้พ่อแม่ยอมรับลูกก็ต้องทำตัวเองให้อยู่ในกรอบที่เหมาะสม
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับลูกจะชอบเพศเดียวกันลูกจะมีกระตุ้งกระติ้งบ้างนิดหน่อยอ่ะไม่เป็นไรแต่ว่าลูกจะต้องรับผิดชอบตัวเองเช่น
ครับ
ไม่วีดไว้กระตู้วูรับผิดชอบในการเรียนไม่ไปมั่วเซ็กส์อะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างที่คุณพ่อคุณแม่หลายๆคนกลัว
ครับ
แล้วพ่อแม่ก็จะบอกว่าเราก็จะขอปรับมาเจอลูกครึ่งทางลูกโอเคหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
นะครับถ้าตกลงกันได้อย่างนี้บอกคิดว่าปัญหามันก็จะไม่ค่อยมีหรอก
ครับ
นะครับ
ค่ะ
อ่า โอเคไหมครับคุณเกศ
ขอบคุณนะคะ
มี มีอะไรอยากจะต่ออีกไหมฮะ
ครับ
คงไม่ละค่ะคงจะต้องเดินทางสายกลางนะคะ
ใช่
ครับถูกต้องนะครับ
นะฮะ
ยังไงเป็นกำลังใจให้ในการแก้ปัญหานะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณหมอคะ ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ฝากให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจลูกด้วย แล้วก็ฝากคุณลูกด้วยนะครับ
ค่ะ
นะฮะ เอาละครับตอนนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอแดงของเรานะครับวันนี้
ค่ะ
ให้มุมมองที่ถือว่าเป็นมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ได้ข้อคิดดีๆแก้ปัญหาให้กับคุณผู้ชมทางบ้านหลายท่านเลยทีเดียวนะครับขอบคุณคุณหมอแดงด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
แล้วเราก็มีเป็น gift set นะครับแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมโสมนะครับจะมอบให้กับทุกสายนะครับทุกฉบับที่วันนี้ติดต่อเข้ามาทางรายการของเราแล้วก็แน่นอนนะครับมอบให้กับคุณหมอแดงของเราด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะเรามีหนังสือดีๆนะคะป่วยเพราะเงินค่ะซึ่งคุณหมอกัมปนาทเขียนเองด้วยมาแจกให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ก่อนจากลากันในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณร้านแสนสวยร้านนี้ด้วยนะครับดีสวัสดิ์ครับอยู่สุขุมวิท ยี่สิบสี่ นะครับตรงกันข้ามกับซีฟู้ดมาร์เก็ตครับ
ค่ะและในช่วงท้ายของรายการนะคะขอทิ้งท้ายกันด้วยข้อคิดดีๆค่ะในเรื่องราวของความรักนะคะจากคุณก้อย รัชวินนั่นเอง
น้องๆอย่าลืมด้วยก็แล้วกันนะครับว่าปัญหาเนี่ยมันมีไว้แก้นะครับไม่ได้มีไว้กลุ้มเพราะฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์หน้าใครที่กลุ้มอยู่นะครับเจอกันได้เลยกับรายการชูรักชูรสนะครับวันพฤหัสตอนเที่ยงคืนทางช่อง สาม ครับ
วันนี้เราสองคนลาไปแล้วนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
เรื่องราวผู้ชายผู้หญิงสมัยใหม่
ก็ถ้าเกิดว่าจะให้พูดถึงนิยามความรักของก้อยนะคะก้อยว่าความรักนี่มันเหมือนเป็น เป็นพลังอย่างหนึ่งอะค่ะเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์ มีชีวิตอยู่ต่อไปหรือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์มีพลังมีแรงผลักดันในการดำรงชีวิตไม่ว่าความรักนั้นจะเป็นรูปแบบใดอาจจะเป็นรักเพื่อนรักพ่อแม่หรือว่าคนรักหรือว่าสัตว์โลกอะไรก็ตามค่ะความรักเหล่านี้มันเป็นเหมือนเหมือนเหมือนสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีจุดยืนบนโลกนี้แล้วก็สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีพลังและกำลังใจค่ะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร